คุ้มกันบําบัดคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างให้กับเรามาเพื่อดูแลสุขภาพของเราแล้วเราจะต้องมีคุ้มกันสมดุลอยู่เสมอถ้าหากว่าเรามีคุ้มกันมากไปก็จะเกิดอาการที่เลรวกว่าแพ้ภูมิตัวเอง มากมายหลายโรคเลยที่เกิดขึ้นจากการที่มีภูมิคุ้มกันมากเกินไปในขณะเดียวกันถ้าม่มีภูมิคุ้มกันน้อยไปเราก็ติดเชื้อง่ายติดเชื้อราแบคทีเรียไวรัสหรือแม้กระทั่งเป็นมะเร็งได้ง่ายเพราะในหลักการของการดำรงชีวิตก็คือต้องมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเราสามารถที่จะทำให้มีภูมิคุ้มกันมากขึ้นน้อยลงหรือว่าสมดุลได้โดยการให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยทำงานในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาว20 0 0 0ล้านเม็ดถึง55,000ล้านเม็ดซึ่งทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่เราสามารถที่จะใช้สูตรอาหาร จากธรรมชาตินี่แหละเสริมฤธิ์กันแล้วก็ให้ไปทํางานกับไม่เลื้อขาวสั่งให้ไม่เลื้อขาวทํางานโดยการด่งสารมากขึ้นหรือน้อยลงเพื่อจะปรับระดับ ภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้เป็นภาวะที่เราสามารถนํามาใช้บําบัดไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคเอชชัดเจนมากระยะ10ปีที่ผ่านมาที่เรามีการสร้างนาวัตกรรมภูมิคุ้มกันบําบัดเราสามารถช่วยผู้ป่วยเนื้อราใชีวิตไม่มีผลข้างเคียงใดๆในขณะเดียวกันก็สามารถทําให้ผู้ติดเชื้อไอชีหรือเป็นเอชระยะสุดท้ายแล้วรอดชีวิตนอกเหนือจากนี้เราก็สามารถเพิ่มซีดีโฟให้กับผู้ติดเชื้อทําให้เชื้อไอชีลดลงอย่างรวดเร็วที่ดีที่สุดก็คือเราสามารถทําให้ผู้ติดเชื้อ HIV ในระยะแรกแก้ไขปัญหาทําให้ HIV ีนี่หมดไปทําให้ร่างกายกลับมีสภาพแข็งแรงได้อย่างปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงเราเป็นนักวิทยาศาสตร์กลุ่มแรกที่ทําที่นี่ได้นะครับนอกจากนี้แล้วปัจจุบันนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อเราสามารถป้องกันการติดเชื้อโดยการสร้างคุมิคุ้มกันบาบัดขึ้นมาโดยการกระตุ้นเม่ลาวคุ้มกันให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยสรุปแล้วนะครับเราทําให้เกิดภาวะภูมิคุ้มกันบำบัดสามารถทำเนิดร้ายสามารถช่วยให้ผู้ติดเชื้อเอชเอวีล HIV กลับมามีชีวิตเป็นปกติและในภาวะปัจจุบันก็คือสามารถป้องกันการติดเชื้อระบาดและเรามีวิธีการทํางานกับไม้เลื้อขาวอย่างไรเราก็ใช้สารอาหารครับก็คือใช้สารสกัดจากพุคุดอันดำตัเหลืองขนางและบุบเพราะนั้นเราจึงบอกว่านลักรรมกภูมิคุ้มกันบำบัดของแอปโรคือการใช้อาหารให้กับยานั่นเอง